สวัสดีครับ ทุกท่านพบกับผมชาญนะครับ อ่ะวันนี้มายามดึกนะครับ ยามดึกช่วงโควิดนะครับ มีหลายคน ก็มาถามผมเกี่ยวกับแลกเปลี่ยน ถามผมเกี่ยวกับ คอร์ส Director หรือว่าคอร์ส ขงเบ้ง หรือแม้กระทั่ง YouTube ฉบับ Extreme นะครับ หลายคนมาขอลดราคาผม คิดมากนะครับ ก็รู้สึกว่า <laughs> ก็ทำค่อนข้างถูกพอสมควรครับ ถูกมาก นะครับ วันนี้ ผมก็เลยอยากจะบอกท่านว่า ถ้าท่านอยากเรียนจริงๆ ใครที่มาต่อผมนะครับ สำหรับคอร์ส Director วันนี้ ผม ให้สิทธิ์ท่านแค่10ท่านนะครับ ฟังให้ดีนะครับ10ท่าน วันนี้ท่านไม่เรียนผมก็ไม่รู้ว่าไงนะครับ นี่ผม ให้ ในช่วงโควิดนะครับ10ท่าน สำหรับคอร์ส Director แล้วฟังให้ดีนะครับ ถ้าท่านไม่เรียนก็ไม่รู้ว่าไงครับ ก็คือ ปกติมันตั้ง 19,000 นะครับ700แต่ผมจะคิดคุณแค่ 2,970 เอง ฟังให้ดีนะครับ 2,970 เท่านั้นเอง10ท่านนะครับ อันนี้เอาจริงๆ เพราะ Director ผมจะไม่ค่อยลดเพราะว่ามันเป็นคอร์สที่ผมลงทุนสูงนะครับ หลักแสน ผมไปเรียนรู้อะไรมาหลายสิ่งอย่างมันค่อนข้างแพงมากนะครับ หลักแสน เช่นผมขายคุณในราคา 2,970 ถือว่าเป็นวิชาขงเบ้งนะครับ คุณจะรู้อะไรหลายอย่างเลย รู้อนาคตรู้พฤติกรรมมนุษย์อะไรหลายสิ่งที่ รวมถึงการหาเงินนะผมบอกเลยว่าการหาเงินเนี่ย กระจอกมาก กระจอกมาก ใช้คำนี้นะครับ ใครเรียนขงเบ้งไปคุณจะรู้เลยว่า การหาเงินไม่ใช่เรื่องยาก อยู่ที่คุณกล้าลงทุนหรือเปล่านะ 2,970 เอางี้เลยกัน หลัง <coughs> จากที่คุณดูคลิปผมจบเนี่ย ผมให้อะไรคุณอีกก็คือ ผมให้คอร์สแลกเปลี่ยน ให้คอร์ส YouTube กับ Exim ให้ไปอีก 6,000 ในราคา 2,970 แต่ขอแค่ 5 คนแรกนะ 5 คนหลังนี่ก็ได้แค่คอร์ส Director ไปนะครับ ก็บอกแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ใครไม่เรียนผม ไม่รู้ว่าไงนะครับ คุณได้ไป3วิชาเนี่ย ถ้าคุณหากินไม่ได้เนี่ย เอาเงินคืนไปเลยครับ เฉพาะคุณเรียนแลกเปลี่ยนมาเนี่ย คุณได้ข้อมูลเลยไปเต็มเลย ลูกศิษย์ผมทำเงินไป ไม่รู้กี่หมื่นนึงแล้วกันบางคน <laughs> หลักแสนด้วยนะครับเฉพาะแลกเปลี่ยนเนี่ยนะ วันหลังถ้ามีการก็อยากจะมารีวิวแต่มันกลัวเสี่ยงถูกปิดช่องครับผมไม่กล้ามารีวิวสำหรับการแลกเปลี่ยน นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงแลกเปลี่ยน ใครที่จะทำช่วงนี้ คุณรอจังหวะให้มันลงนิดนึง รอจังหวะให้มันลงนิดนึง นิดนึง แล้วคุณค่อยซื้อ แต่คุณต้องทำการบ้านก่อน แต่หลายคนที่ เขาเรียกว่า ชั้นเซียนละ คุณดูว่า ตัวไหนมันขึ้น ดูแล้วมันมีกราฟมันขึ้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 นอย่างสมมติเนี้ยผมจะวาดให้คุณดู พอดีไม่ได้เอาปากกามาถ้าสมมุติว่า ตัวไหนมันขึ้นในเนี้ยอย่างสมมติ ตัวไหนถ้ามันขึ้นแบบเนี้ย คุณก็สามารถที่จะซื้อต่อได้เลยเหมือนหุ้นอ่ะ ถ้าขึ้นแสดงว่ามีความต้องการเยอะคุณก็สามารถที่จะซื้อได้เลย นะครับหมายถึงชั้นเซียนแล้วนะเนี่ยมันขึ้นนะคุณก็ซื้อได้เลย แต่ถ้าคุณยังเด็กอยู่คุณก็จดไปก่อนจดเหมือนกับที่ผมทำ1 2 3 4 5 7 8 9 10เนี่ยไล่วันไป นะครับ ฝากทุกท่านไว้ช่วงนี้โอกาสของแลกเปลี่ยนมาแล้ว ฟังให้ดีครับ โอกาสของการแลกเปลี่ยนและการแลกเงินมา ใครที่อยู่กรุงเทพใครที่อยู่เชียงใหม่ ใครที่อยู่อีสาน อีสานแลกที่ไหนช้างไทยครับ ช้างไทย ทำไงต่อรองครับ ต่อรอง อย่าลืมนะครับ ต่อ คืนนี้ ถ้าใครอยากเรียน Director ทักมาด่วนๆนะครับพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ